ค่ะพบกับเกาะข่าวเด่น 17 นาฬิกานะคะ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันทางหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้ปลาบปลื้มปิติยินดีที่จะได้เห็นภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จพระราชดำเนินณทุ่งมะขามหย่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะคะ โดยตลอดเส้นทางนั้นประชาชนจำนวนมากค่ะ รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ กับคุณธีรวัฒน์พึ่งทองค่ะ
คุณนรการครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชเพื่อไปยังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยณทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชความปลื้มปิติของประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มารอเฝ้ารับและส่งเสด็จครับ เมื่อเวลา 16:45 น.ที่ผ่านมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยประทับรถยนต์พระที่นั่งจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชไปในการสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยณทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนับเป็นจังหวัดแรกครับที่เสด็จพระราชดำเนินหลังจากทรงหายจากพระอาการประชวร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดเครื่องแบบทหารนะครับและมีพระพักตร์ที่แจ่มใสครับส่วนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงฉลองพระองค์โทนสีม่วง โดยตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่คณะแพทย์พยาบาลนักศึกษาแพทย์และพยาบาลเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ป่วยและญาติต่างมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมทั้งเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญหลายคนนะครับไม่สามารถกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไว้ได้ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ และนั่นก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งวันนะครับบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติของประสบนิกรชาวไทยที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลศิริราชครับคุณนรการครับ